แทนแทนแทนทุกๆคนนะวันนี้เรามีของเล่น มาเล่นกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นเลโก้นะของบาโลดี้นะคะ ก็คือจำหนึ่งก็จะมีตัวของน้อง Corgi ชามข้าว แล้วก็มีกระดูกของน้อง ตรงนี้เราก็เลยเลือกน้องมานะคะ เพราะว่าน้องมีชามข้าวกับกระดูกแถมมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเลเวลที่ 3 เนี้ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันที่ 1,380 ชิ้นนะคะ เดี๋ยว มาแกะกล่องมาให้ดูก่อน ว่าข้างในนะคะ จะมีอะไรบ้างแทนแทนแทนในนี้ก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือแต่ละอันนะ แบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีแบบ ทั้งหมดนะคะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 68 step นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ข้างหลังมันก็จะเป็นประมาณว่า warning ต่างๆนะคะ
Time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who
แทนแทนแทน ถ้วยข้าวน้องมาแล้วนะคะ แล้วก็กระดูกของน้องนะคะเต็มที่จิน น่ารักมาก ต่อไปนะคะ ตอนนี้เรามาถึง ตัวของน้องละ ได้ครึ่งทางนะคะ ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ
Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately.
แทนแทนแทนทุกคนปึ๊บ น้องมาแล้วค่ะ เราได้ใช้ระยะเวลาในการต่อน้องนะคะ เป็นเวลา 2 วันค่ะ เราก็จะมีเคล็ดลับมาบอกทุกคนนะคะ ก็คือ ให้แยก ตัวชิ้นส่วนนะคะ แต่ละรูปทรงนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสนใจสีก่อนครั้งแรก ให้แยกแต่ละรูปทรงชิ้นอะ มารวมกัน แล้วเวลาต่อมันจะหาง่ายขึ้นทุกคน มันจะทำให้เราต่อน้องได้ไวมากขึ้น โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอลากันไปด้วยน้องลักกี้นะคะ คราวหน้าเราจะไปไหนเราจะทำอะไร อย่าลืมกดติดตามและกดปักตะไคร้กันด้วยนะคะ